สวัสดีครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับฟิล์มกรองแสง ลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับออกแบบตู้สูตรงาน sound นะครับ วันนี้ผมพามาชมเป็นชุด 7,990 บาทครับมิกเซอร์ดิจิตอล หลายๆท่านหลายๆคนที่เป็นแฟนเพจหรือ FC ผมอยู่ก็คงจะได้ชม ไปบ้างแล้วว่าชุดนี้มีอะไรบ้างก็เดี๋ยว คลิปนี้ผมมาถ่ายเป็นรายละเอียดให้ชมว่ารุ่นนี้มันมีอะไรบ้าง แนวเสียงการใช้งานเป็นแบบไหน 7,990 ครับรุ่นมิกเซอร์ดิจิตอล ผมมาให้ชมให้ลองฟังเสียงก่อนครับ เป็นรุ่นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ 7,990 บาทรุ่นนี้ สวยหรูดูแพงครับสายปาร์ตี้คาราโอเกะนี่บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนครับ ในราคาที่ย่อมเยานะครับราคาไม่สูงมาก ร้องเล่นเต้นรำคาราโอเกะนะครับปาร์ตี้ในบ้านนอกบ้านกลางแจ้งได้หมดนะครับรุ่นนี้ 7,990 บาทนะครับ ตู้จะเป็นตู้งานคอนเซปต์ของทางร้านนะครับก็ จะเป็นงานหนังทั้งใบนะครับใบนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีแดงดำ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบสเตอริโอเลยนะครับตัวนี้ เบสกลางแหลม คุมด้วยมิกเซอร์นะครับดิจิตอล เป็นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ4 channel ด้วยกันตัวนี้ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์เดี๋ยวผมพามาชมครับว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ ระบบตัวนี้นะครับ เริ่มต้นเลยก็จะเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับของ Yamaha M4 ตัวนี้ที่เราใช้เป็นของ Yamaha M4 ตัวนี้ก็ฟังก์ชันครบนะครับ ตัวนี้ สามารถต่อไฟ 48 โวลต์ได้ ต่อไมค์ 48 โวลต์ได้ แล้วก็จะมี channel คุมไมค์เลยนะครับ ตัวนี้แยกอิสระ แล้วก็จะเป็นต่อไมค์ได้ 2 ช่อง ปรับเอฟเฟกต์ไมค์ได้ ปรับความถี่ไมค์ได้ แล้วก็ ตัวนี้จะมีบลูทูธในตัวด้วยนะ มีบลูทูธ USB SD card นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นสำหรับ ตัวนี้สามารถใส่หูฟังได้นะครับสำหรับคนที่อยากฟังเสียง mix เสียงผ่านหูฟังก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ งาน sound เราก็จะเก็บช่อง mix ช่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จาก mix ก็จะมาดูด้านของลำโพงบ้างลำโพงตัวนี้เราจะใช้เป็นลำโพงเสียงกลาง 6 นิ้วนะครับแม่เหล็ก100 วอ25 งานประกอบไทยของทางร้านนะครับ2ดอก แล้วก็แหลมกลาง 15 มิลตัวหนา 2 ดอก ในเรื่องของซับวูเฟอร์ก็จะเป็นตู้เป็นพาร์ทนะครับออเดอร์4สูตรของทางร้านเลย แล้วก็จะใช้เป็นดอกของ 10 นิ้วนะครับ แต่เป็น 10 นิ้วโครงปั๊ม แม่เหล็ก 149 นะครับ 2 ดอกไว้คู่นะครับ ตัวนี้ ก็สำหรับหลาย ๆ ท่านที่มองว่า 10 นิ้วโครงปั๊มเสียงไม่ดีเสียงไม่ดัง ลองฟังก่อนได้ครับ ตู้ดีๆ ระบบดีๆ บอกเลยว่าคุณภาพเสียงนี่ 10โค้งหล่อมาไม่ดีโดนกินเหมือนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังหน่อยแล้วกันว่าด้านหลังมีอะไรบ้าง ตัวนี้ตู้ก็จะเป็นตู้งานหนังทั้งใบเลยนะครับ สีแดงดำนะครับ ราคา 7,990 บาทนะครับ แล้วก็ รายละเอียดด้านในตัวนี้ก็จะมีเป็น power กาเทียนะครับ AB 4 Channel กาเทียนะครับ GT 460.4 นะครับ ตัวนี้ 5,000 วัตต์ เอ้ย 500 วัตต์คูณ 4 ตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็น switching 100 แอมโม ของทางร้าน 1 ตัว ตัวนี้ระบบไม่มีอะไรมากมายครับ ใช้งานง่ายๆเลยตัวนี้ switching 1 ตัว แล้วก็เป็น power amp AB 4 channel นะครับ 500 วัตต์คูณ 4 แล้วก็จะมีพัดลม 1 ตัวนะครับ เป่า power ให้ แล้วก็ฝาหลังเราก็จะมีพัดลมอีก 1 ตัวไว้คอยดูดความร้อนด้านในออกให้ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ ด้านในก็สายไฟอะไรเก็บเรียบร้อยหมดนะครับ ใช้งานง่ายๆครับ ไม่ยาก แล้วก็จะมีเป็นปลั๊กไฟสามารถเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ฝาก็จะปิดมานี่ ปิดฝาไปก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนแบบนี้เลย ใช้งานง่ายๆครับ ใช้งานไม่ยากตัวนี้ ฟังก์ชันครบนะครับ ตัวนี้เสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้บลูทูธ USB ได้ครบนะครับ แล้วก็สามารถต่อโทรศัพท์ต่อมือถือได้หมดเลย ราคา 7,990 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย คุณภาพเสียงนี่รับประกันคุณภาพเสียงครับ เกินราคาแน่นอน เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงอีกรอบละครับ วันนี้มาในแนวตืดๆหน่อยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับชุดมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ 7,990 บาท สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อยากได้สีไหน แนวไหน แจ้งได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ อาร์มออโต้ซาวด์ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ เป็น Facebook ลำโพงบลูทูธส่งทั่วไทยนะครับ หรือจะเป็นช่องทาง YouTube ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ อยากได้แบบไหนงบเท่าไหร่ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจหรือ Facebook ลำโพงบลูทูธส่งทั่วไทยนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ราคา 7,990 บาทครับ มีบริการส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ อยากได้ที่ไหนแจ้งได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชุดนี้ 7,990 บาท สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตามช่องทางที่เราได้แจ้งไว้นะครับ มีงบเท่าไหร่อยากได้แบบไหนก็ติดต่อสอบถามแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ทางร้านเรามีหลายรุ่นหลายราคาเลยนะครับ อยู่ที่ลูกค้าต้องการแล้วก็งบลูกค้านะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ ฝากไว้อีกชุดครับ 7,990 บาท มิกเซอร์ดิจิตอลพร้อมฟังเลยครับ ตู้งานหนังทั้งใบ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ